ในขณะที่หลายประเทศกำลังเผชิญกับวิกฤตการขาดแคลนน้ำสะอาด จากสภาวะโลกร้อนและภัยแล้งที่ทวีความรุนแรงขึ้น อิสราเอลกลับเป็นตัวอย่างของประเทศที่ไม่ยอมแพ้ต่อสภาพภูมิประเทศที่แห้งแล้งครับ และได้หาทางออกด้วยการใช้เทคโนโลยีเปลี่ยนน้ำทะเลที่ไม่มีใครคิดว่าจะดื่มได้ ให้กลายเป็นแหล่งน้ำสะอาดสำหรับคนทั้งชาติได้อย่างน่าทึ่งครับ ประเทศอิสราเอลตั้งอยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางครับ ซึ่งมีสภาพภูมิอากาศแบบกึ่งแห้งแล้ง มีฝนตกเฉลี่ยเพียงแค่ 30-50 วันต่อปีเท่านั้นครับ และพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับเป็นทะเลทราย ซึ่งส่งผลให้แหล่งน้ำจืดเนี่ยมีจำกัด ทั้งจากแม่น้ำจอร์แดน ทะเลสาบกาลิลี และแหล่งน้ำใต้ดินครับ ซึ่งไม่สามารถรองรับความต้องการการใช้น้ำที่เพิ่มขึ้นได้ ตามจำนวนประชากรและการพัฒนาเมือง ในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 ประเทศอิสราเอลประสบกับปัญหาวิกฤตการขาดแคลนน้ำนะครับอย่างรุนแรง จนต้องมีการจำกัดการใช้น้ำทั่วประเทศครับ การเปลี่ยนน้ำทะเลให้กลายเป็นน้ำจืดจากวิกฤตดังกล่าวเนี่ยครับ รัฐบาลอิสราเอลจึงริเริ่มโครงการพัฒนาโรงงานแยกเกลือออกจากน้ำทะเล หรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า desalination โดยใช้เทคโนโลยี reverse osmosis หรือ RO ที่เรารู้จักกันนี่แหละครับ ซึ่งเป็นกระบวนการการกรองน้ำทะเลผ่านแผ่นเมมเบรนพิเศษภายใต้แรงกดดันที่สูงมากครับ เพื่อแยกเกลือและสิ่งเจือปนออก โดยสุดท้ายแล้วก็จะได้น้ำจืดที่บริสุทธิ์สะอาดปลอดภัยและสามารถนำมาดื่มได้ครับ หนึ่งในโรงงานที่ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ ก็คือโรงงาน Sorek Desalination Plant ครับ ซึ่งเปิดดำเนินการตั้งแต่ปี คศ 2013 ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของกรุงเทลอาวีฟ โรงงานแห่งนี้นะครับสามารถผลิตน้ำจืดได้มากถึง 624,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน หรือเพียงพอสำหรับประชากร 1.5 ล้านคน ซึ่งคิดเป็นจำนวนเกือบ 20% ของความต้องการใช้น้ำในทั้งหมดของประเทศครับ และที่สำคัญมากๆ คือน้ำนี้สามารถดื่มได้ทันทีจากก๊อกน้ำและผ่านการรับรองคุณภาพตามมาตรฐานสากล ประสิทธิภาพและความยั่งยืนของเทคโนโลยีนะครับ แม้จะแยกเกลือออกจากน้ำทะเลจะเป็นกระบวนการที่ต้องใช้พลังงานที่สูง แต่อิสราเอลก็ได้พัฒนาเทคโนโลยีนี้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือการลดการใช้พลังงานนั่นเองครับ และหันมาใช้พลังงานหมุนเวียน เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ เข้ามาช่วยลดต้นทุนการผลิตน้ำจืดของอิสราเอล ซึ่งในปัจจุบันนะครับ การผลิตน้ำจืด 1 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ใช้งบประมาณประมาณ 30-50 บาทเพียงเท่านั้นครับ ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมและยั่งยืนในระยะยาว การเป็นต้นแบบระดับโลกนะครับ ความสำเร็จของอิสราเอลไม่ได้หยุดอยู่แค่ภายในประเทศเท่านั้นครับ แต่ยังคงถูกถ่ายทอดสู่ระดับสากล โดยอิสราเอลได้ร่วมมือกับหลายประเทศในการให้คำปรึกษาถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้ และจัดตั้งโรงงานแยกเกลือในพื้นที่ที่ประสบภัยแล้งนะครับ เช่นในประเทศจีน ประเทศอินเดีย แคลิฟอร์เนียในสหรัฐอเมริกา และอีกหลายประเทศในทวีปแอฟริกาครับ หากท่านผู้ชมชอบคลิปของเรานะครับ อย่าลืมไลค์ แชร์ Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ